สวัสดีค่ะ ชื่อนูริยาสิงหาสิรินะคะ ตอนนี้อายุ 29 ปีค่ะ ออกจากศาสนาอิสลามมาแล้ว 1 ปี ได้เลยใช่ไหมคะ คือ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะ เล่าย้อนความเดิมไปตั้งแต่อดีตว่าเหตุผลอะไรทำไมเราถึงออกจากศาสนาอิสลาม คืออย่างนี้นะคะ คือหนูเนี่ยเป็นแขกปาทาน อยู่ในสังคมแขกปาทาน แต่ว่าเรียนหนังสือในโรงเรียนพุทธ คือเรียนอยู่ที่ร้อยเอ็ด ก็เลยทำให้หนูอ่ะสามารถเปรียบเทียบระหว่างสองสังคม ระหว่างสังคมพุทธ แล้วก็สังคมอิสลาม การสอนระหว่างครูบาอาจารย์ที่อยู่โรงเรียน กับการสอนพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นแขกอิสลามอยู่ที่บ้าน เป็นการสอนที่มีความแตกต่างกัน นั่นจึงทำให้หนูกลายเป็นแกะดำที่อยู่ในสังคมของแขก และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้สังคมแขกเนี่ย แกล้งหนูมาตั้งแต่หนูยังเป็นเด็ก หนูเริ่มมีการเปรียบเทียบระหว่างสังคมพุทธ แล้วก็สังคมอิสลามมาตั้งแต่หนูเด็กๆ ตั้งแต่เรียนหนังสือสมัยประถมมาเรื่อยๆ วันเสาร์วันอาทิตย์ ในขณะที่เพื่อนๆของหนูที่นับถือศาสนาพุทธ ได้มีโอกาสที่จะไปเล่นกัน แต่หนูถูกบังคับให้เรียนศาสนาวันเสาร์วันอาทิตย์ วันละ 8 ชั่วโมง ตั้งแต่ 8 โมงเช้ายัน 4 โมงเย็น หนูใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ทุกวัน